สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศเช้าๆที่บขสสุรินทร์นะครับผมเช้านี้นะครับที่บขสสุรินทร์นะครับก็มีรถจอดให้บริการ นะครับผมที่จอดอยู่ตอนนี้ก็เป็นรถร่วมนะครับผมสายสองเจ็ดสี่สุรินทร์ราชสีมานะครับผมใครที่จะไปโคราชกับรถสายสองเจ็ดสี่นะครับผมก็ สามารถสอบถามได้นะครับก็เที่ยวแรกก็ หกโมงเช้านะครับจนถึงห้าโมงเย็นนะครับผมนี่ครับรถ ร่วมสายสองเจ็ดสี่นะครับสุรินทร์ราชสีมานะครับผม แล้วก็รถไทยนะครับกรุงเทพพนมเปญนะครับอันนี้เป็นรถไทยนะครับผม อันนี้ได้มาตัดเสริมที่บขสสุรินทร์นครชัยแอร์ ก็เป็นรถขอนแก่นนะครับรถขอนแก่น สายสองแปดหนึ่งสุรินทร์บุรีรัมย์มหาสารคามนะครับผม ขอนแก่นนะครับผมปลายทางขอนแก่นนะครับอ่าก็ บรรยากาศที่บขสสุรินทร์นะครับผม อ่ารถโคราชนะครับเที่ยวแปดโมงครึ่งออกไปแล้วนะครับผมกำลังออกนะครับถอยออกแล้วก็มีรถตู้นะครับผมสุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนะนะครับผมอ่าก็ ให้บริการนะครับที่บขส สุรินทร์นะครับผมอ่าใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลได้อันนี้ก็ รถโคราชเที่ยวต่อไปสิบโมงนะครับผม นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับที่บขสสุรินทร์นะครับ ก็มีรถให้บริการหลากหลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นนครชัยแอร์สมบัติทัวร์นะครับผมสวัสดีสุรินทร์ ด่วนบขสเก้าเก้านะครับผม รถไปร้อยเอ็ดก็มีนะครับผม ใครจะเดินทางนะครับก็สามารถสอบถามนะครับต้องมีการเผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะครับอันนี้ก็มี ฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะครับผมนี่ก็เป็นนครชัยแอร์สายสามหนึ่งนะครับสุรินทร์กรุงเทพนครชัยแอร์ก็มีให้บริการหลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสามหนึ่งสุรินทร์กรุงเทพสายเก้าสามเจ็ด สนมสุรินทร์กรุงเทพ สายเก้าสี่ห้าราศีสไลกรุงเทพ สายห้าแปดแปดอุบลพัทยาระยองสายห้าแปดเจ็ดอุบลเชียงใหม่นะครับผมใครที่จะใช้บริการก็สอบถามได้นะครับผม มีรถไปโคราชนะครับเที่ยวนี้ออกแปดโมงครึ่งนะครับผมแปดโมงครึ่งที่บขสสุรินทร์นะครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงนะครับผมใครจะไปปราสาทประโคนชัยนางรองหนองกี่นะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม โคราชนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศเช้าๆที่บขสสุรินทร์นะครับ ที่จอดอยู่ก็มีนครชัยแอร์นะครับสวัสดีสุรินทร์โคราชแล้วก็ด่วนบขสนะครับวันนี้เป็นรถกรุงเทพพนมเปญนะครับก็มาให้บริการที่ บขสสุรินทร์นะครับผมใครที่จะใช้บริการกับรถบขสนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับวิ่งทุกวันนะครับผมแต่วันนี้ก็เป็นรถพิเศษอันนี้ก็เป็นรถตู้นะครับสุรินทร์ สังขะ บัวเชษนะครับผมอันนี้ก็ ให้บริการนะครับสุรินทร์นี่ครับลำดวนปากบัวเชษนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับที่บขสสุรินทร์นะครับผมก็ มีรถตุ๊กๆวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็คอยให้บริการนะครับที่บขสสุรินทร์นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับก็มีฝนด้วยนะครับวันนี้มีฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะครับผม สายฝนนะครับผม อ่า มีฝนตกนะครับผมวันนี้ อ่าพายุเข้านิดนึงนะครับผม ก็เตรียมต้อนรับลมหนาวนะครับที่ จะเข้ามาถึงแล้วนะครับผมลมหนาวก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็พยายามรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆอีกมื้อนึง ของบขสนะครับผมอ่านะครับผม บรรยากาศเช้าๆ ให้ดูนะครับก็ใครที่จะใช้บริการนะครับผมมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมหรือคนละครึ่งนะครับผมก็สามารถนำมาใช้ได้กับรถด่วนบขสนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีโครงการคนละครึ่งนะครับผมก็ให้บริการอยู่นะครับผม อ่ามีสามล้อปั่นด้วยนะครับ มีฝนอากาศนะครับอากาศตอนเช้า เนี่ยบรรยากาศที่บขสสุรินทร์นะครับ ท้องฟ้านะครับดูท้องฟ้านะครับ รอดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผม ตุ๊กตุ๊กวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม อากาศก็จะประมาณนี้นะครับช่วงเช้าๆที่บขสสุรินทร์นะครับผมอ่ะใครที่ ผ่านเข้ามานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เวลา